สื่อเกาหลีระแวงหนักกลัวไทยได้ไปบอลโลก ยกสถิติขึ้นมาข่ม เจอไทยชนะแล้วชนะอีก สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ครับแอดมีความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งของทีมชาติเกาหลีใต้ ยู สิบเจ็ด ครับที่โคจรมาเจอกับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ของเราแล้วก็เป็นศึกสำคัญด้วยครับเรียกได้ว่าเหมือนฟ้าลิขิตครับคู่รักคู่แค้นต้องมาเจอกันอีกแล้วครับนัดนี้ครับเดิมพันด้วยตั๋วฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด ขออีกนัดเดียวครับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ก็จะสร้างประวัติศาสตร์เข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จจากหลายๆสื่อของเกาหลีครับก็ได้ตีข่าวเล่นข่าวนี้กันอย่างคึกโครมยกสถิติขึ้นมาข่มเกือบทุกสำนักเลยทีเดียวครับมาเริ่มต้นกันที่สื่อแรกเลยครับเขาได้พาดหัวข่าวไว้ว่าอิหร่านทำลายเกาหลีใต้ ยู สิบเจ็ด และคู่แข่งคนสำคัญในรอบก่อนรองชนะเลิศก็คือทีมชาติไทยทีมที่ชนะก็จะได้ตั๋วไปฟุตบอลโลกนักฟุตบอลทีมชาติเกาหลีใต้รุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีก้าวเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศหลังจากจบอันดับสองของกลุ่มในรอบแบ่งกลุ่มเอเชียนคัพและในรอบถัดไปต้องคว้าชัยชนะสถานเดียวเท่านั้นทีมชาติเกาหลีใต้ ยู สิบเจ็ด นำทีมโดยโค้ชบยอนซองฮวานได้พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติอิหร่านไปศูนย์ประตูต่อสองในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่ม บี ซึ่งจัดขึ้นที่สนามกีฬาปทุมธานีในประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาเกาหลีในวันนี้พลังเกมลุกที่รุนแรงของเกาหลียังไม่ฟื้นก่อนหน้านี้เกาหลียิงสิบประตูใส่กาตาร์และอัฟกานิสถานแต่กลับขาดความแม่นยำในเกมที่เจอกับอิหร่านอัตราการครอบครองบอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงไม่เข้าเก้าลูกแต่ไม่สามารถเจาะตุงตาข่ายคู่ต่อสู้ได้แต่สำหรับแมตช์นี้ดูเหมือนจะไม่มีผลอะไรเพราะทีมชาติเกาหลีใต้ได้รับการยืนยันแล้วว่าผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศเกาหลีใต้ที่มีสถิติชนะสองแพ้หนึ่งมีหกคะแนนและผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศด้วยอันดับที่สองของกลุ่มส่วนอิหร่านซึ่งชนะสองเสมอหนึ่งมีเจ็ดคะแนนทำให้เป็นที่หนึ่งของกลุ่มส่วนคู่ต่อสู้ที่สำคัญในรอบก่อนรองชนะเลิศของเกาหลีใต้คือประเทศไทยเจ้าภาพที่เราจะพบกันที่เดิมในวันที่ ยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาไทยอยู่ในกลุ่ม เอ เอาชนะลาวมาเลเซียและเยเมนติดต่อกันและเก็บชัยชนะมาสามนัดรวดได้เก้าคะแนนเต็มเกาหลีใต้ต้องติดสี่อันดับแรกในทัวร์นาเมนต์นี้เพื่อผ่านเข้าสู่รอบ ฟีฟ่า ยู สิบเจ็ด World Cup ซึ่งกำลังจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นี่คือเหตุผลที่เราต้องเอาชนะคู่แข่งอย่างไทยในรอบก่อนรองชนะเลิศโชคดีที่เกาหลีใต้ทำสถิติชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งในการแข่งขันกับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด และในนัดกระชับมิตรล่าสุดพวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะไทยไปได้ถึง สามศูนย์ ในเกมกระชับมิตรเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานอกจากนี้เกาหลีใต้ยังตั้งเป้าไปที่จุดสูงสุดของเอเชียโดยเป้าหมายคือการคว้าแชมป์ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาทำได้คือในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ส่วนผลงานในทัวร์นาเมนต์ที่แล้วพวกเขาพบกับทาจิกิสถานในรอบรองชนะเลิศและแพ้ไปในการดวลจุดโทษและความสนใจทั้งหมดในตอนนี้มุ่งเป้าไปที่บยอนจองฮวานจะสามารถพาทีมชาติเกาหลีใต้เอาชนะทีมชาติไทยและผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศคว้าตั๋วฟุตบอลโลกได้หรือไม่ ความพ่ายแพ้เพียงครั้งเดียวของทีมชาติเกาหลีใต้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ยู สิบหก Qualify ที่กรุงเทพประเทศไทยทางสื่อเกาหลีใต้ครับเขาก็เน้นไปที่สถิติการเจอกันของเรากับเกาหลีใต้ในรุ่น ยู สิบเจ็ด ที่เจอกัน เก้า ครั้งครับ ทีมชาติเกาหลีใต้สามารถเอาชนะไปได้ถึง เจ็ด ครั้งเสมอ หนึ่ง และแพ้เพียง หนึ่ง ครั้งก็ได้หยิบยกประเด็นนี้ครับขึ้นมาตีข่าวกันในหลายสื่อของเกาหลีใต้เลยทีเดียวครับ ซึ่งก็รวมไปถึงทางฝั่งสื่อกีฬาจาก YouTube ด้วยครับ ได้ทำสกู๊ปเกี่ยวกับปฏิกิริยาของแฟนบอลไทยครับ ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด Asian Cup ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ ก็บอกว่าภาพแฟนบอลไทยครับกลัวเป็นที่สุดเลยครับกับการระเบิดฟอร์มของทีมชาติเกาหลีใต้ที่ยิงไปถึง สิบ ประตูในทัวร์นาเมนต์นี้ โดยในสกู๊ปครับได้รายงานเอาไว้ว่าการที่เกาหลีใต้เอาชนะกาตาร์ไปถึง หกหนึ่ง โดยไม่คำนึงถึงผลการแข่งขันของทีมอื่น เป็นการการันตีได้อย่างดีว่าทีมชาติเกาหลีใต้จะสามารถเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกในการแข่งขันครั้งนี้ และหวังว่าทีมชาติเกาหลีใต้จะสามารถคว้าอันดับ สี่ ในการแข่งขัน ยู สิบเจ็ด ฟุตบอลโลก ที่จะจัดขึ้นในประเทศเปรูในเดือนพฤศจิกายนนี้ ผลงานอันร้อนแรงของทีมชาติเกาหลีใต้กลายเป็นประเด็นร้อนในประเทศไทย ที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ และมีหลายสื่อชื่อดังจากประเทศไทยได้ทำข่าวเกี่ยวกับความสามารถในการทำประตูของทีมชาติเกาหลีใต้ สื่อไทยได้เขียนอธิบายถึงเกมรุกของทีมชาติเกาหลีใต้มันบ้าคลั่งมาก และบอกว่าการเจอทีมชาติเกาหลีใต้เหมือนเป็นการที่ฟ้าลิขิตมาให้เจอกัน สื่อไทยยังได้รายงานต่อว่าจากสถิติที่เจอกับทีมชาติเกาหลีใต้ นี่คือทีมที่ทีมชาติไทยควรหลีกเลี่ยงครับ และนี่ก็คือรายงานจากทางสื่อของทั้งฝั่งเกาหลีใต้ครับ ถัดไปครับแอดมีความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ด้วยครับ เมื่อเขารู้ว่าจะต้องเจอกับทีมชาติไทยในนัดถัดไปครับในแมตช์สำคัญนี้ พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรแอดก็มีนำมาฝากด้วยครับ โดยชาวเกาหลีใต้ท่านแรกครับได้กล่าวว่าทีมชาติเกาหลีใต้ชุดนี้ดีกว่าชุด ยู ยี่สิบสาม ปีซะอีก คอมเมนต์ถัดไปครับ ทีมชาติเกาหลีใต้ของเราเกมรุกดี สิบ ประตู แต่มันก็เกิดขึ้นกับทีมที่มีผู้เล่นที่อ่อนแอ คอมเมนต์ถัดไปครับ มองไปที่ ยู ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ พวกเขามีความโดดเด่นและมีความมั่นใจในเกมรุกมากกว่าทีมชาติเกาหลีใต้ในชุดปัจจุบันซะอีก และทักษะของเด็กพวกนี้ก็ดีมากซะด้วย คอมเมนต์ถัดไปครับ ถึงกระนั้นอย่างน้อยไทยก็มองฟุตบอลของตัวเองอย่างเป็นกลาง มากกว่าทางจีนหรือเวียดนาม เมนต์ถัดไปครับดูจากเกมที่กาตาร์แชมป์เก่าโดนไป หก ประตู มันก็ไม่แปลกที่เกาหลีใต้จะยิงได้ สิบ ประตู ผมตั้งหน้าตั้งตารอแมตช์ที่จะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นมากกว่าที่จะเจอกับทีมชาติไทยนะ อยากรู้ว่าพวกเขาจะแสดงความสามารถได้มากขนาดไหน คอมเมนต์ถัดไปครับไทยเคยได้แชมป์ ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพไหม คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ นักฟุตบอลชุดนี้ดีที่สุด มันคือความหวังของวงการฟุตบอลเกาหลีใต้ เอาล่ะครับ และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนนะครับของชาวเกาหลีใต้ครับ หลังจากที่พวกเขารู้ว่าจะต้องเจอกับทีมชาติไทย ศึกนี้ครับ ศึกสำคัญของทีมชาติไทยของเราเดิมพันด้วยตั๋วฟุตบอลโลก ถ้าเอาชนะเกาหลีใต้ได้นี่ สุดเลยครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือว่าจะเป็นทางคอมเมนต์เองครับ ก็ดูเหมือนว่าเขานั้นจะข่มเราอย่างมากเลยทีเดียวครับ ก็ยกสถิติขึ้นมาข่มไทยเราอย่างมากเลยทีเดียวครับ สำหรับนัดนี้ครับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ของเราจะเจอกับเกาหลีใต้ที่ปทุมธานีสเตเดียมครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เวลา สามทุ่ม ก็ต้องมารอดูกันเลยครับว่าทีมชาติไทยของเราจะสามารถคว้าตั๋วฟุตบอลโลกสร้างประวัติศาสตร์เป็นหนึ่งในสี่ชาติที่ได้ไปเล่นในฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด ในเดือนพฤศจิกายนนี้ได้หรือไม่ครับ อีกแค่นัดเดียวครับ ต้องเอาใจช่วย ช่วยกันเชียร์ ช่วยกันส่งแรงเชียร์ เล่นในบ้านเรียกว่าสนามแตกอย่างแน่นอนครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับ แฟนๆมีความคิดเห็นอย่างไรพูดคุยคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ครับ แอดขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ